ใส่ลงไปเลย โอ้ยลืม <laughs> ลืมตามเครื่อง เดี๋ยวเอาออกใหม่ เอาออกก่อนเนาะ ลืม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  นี่ใส่ตะไคร้นะคะ ใส่หัวตะไคร้นะคะ เมื่อกี้ แล้วก็กระเทียม หัวหอมแดง ใส่พริกป่นลงไปนะคะ พริกป่นคั่วมาแต่กรุงเทพเลย เพราะว่าที่กรุงเทพจะมีที่ปั่นเนาะ เพราะเราขายของ อยู่นี่ไม่มีอุปกรณ์อะไรนะคะ ตู้เย็นก็ไม่มี เพราะว่าไม่ได้อยู่บ้านนะคะ ถ้าซื้อไว้ก็มดหนูอะไรก็จะกัดสายกัดอะไรเล่นนะคะ อยู่นี่ไม่มีโทรทัศน์นะคะ เดี๋ยวรอเราทำบ้านทำอะไรเสร็จก่อนนะคะ ค่อยจะมี อันนี้ใส่ชูรส ใส่ชูรสแล้วก็ใส่น้ำปลา เอ้ย ปลาร้าของพี่อะไรนะคะ ปลาแดกของพี่เฉลิมพลนะคะ ปกติอยู่กรุงเทพกินของแซ่บไหม หรือไม่ก็ของคุณหม่ำ แต่พอมาอยู่บุรีรัมย์นะคะ กินของคุณเฉลิมพลนะคะ กินแต่ของนักร้อง กินแต่ของคนดัง ใส่ลงไปเลย ของเขาอร่อยมากนะคะ อร่อยนัว อันนี้ไม่มีน้ำตาลนะคะ เราไม่กินน้ำตาล ที่บ้านไม่มีน้ำตาล ใส่ลงไปเลย ใส่กระท้อนไปเป็นหัวเลย ใส่ลงไปเลยนะคะ ไม่ต้องมีพิธีตีตองเยอะนะคะ เพราะว่าตำกินแก้เหงานะคะ นอนเล่นกิ้งไปกิ้งมา พี่อสมเขาก็เลยเอากระท้อนมาให้ตำนะคะ ตำกินแก้แก้เหงาแก้เซ็ง ไม่มีอะไรทั้งนั้นนะคะ มีปลาร้า มีน้ำปลาพริกป่น ชูรส ก็กินได้แล้วนะคะ อร่อยเหมือนกัน เพื่อนๆลองไปทำดูนะ <laughs> ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมให้กำลังใจนะคะ อยู่ด้วยกันไปอย่างนี้ก่อนนะคะ อยู่เป็นกำลังใจให้กันก่อนนะ ช่วงนี้ก็กักตัวก็กินอะไรที่มันง่ายๆนะคะ มีอะไรกินก็กินไปก่อน เก็บมะม่วงเก็บกระท้อนแถวนี้แหละค่ะ กิน กินดูสิอร่อยไหม อืม สุดยอดเลย ใส่น้ำปลาร้าอีกนิดนึง ปลาร้าของคุณเฉลิมพล มาละคำ กินแล้วจะได้เสียงดี ร้องเพลงเพราะๆเหมือนพี่เฉลิมพลนะคะ <laughs> กินเล่นๆก็ได้นะคะ <laughs> จะแอมกับผักชะอมก็ได้นะคะ หรือไม่ก็ ผักตามบ้านเรานี่แหละมะยม หรือไม่ก็ใบชะพูก็ได้นะ ได้แล้วนะคะ นี่ ใส่กะละมังเดิมนี่แหละ กะละมังที่เราสับกระท้อนเมื่อกี้นะคะ กินง่ายอยู่ง่าย กินยากก็จะอยู่ยากนะคะ กินง่ายๆ อยู่ง่ายๆ ไม่ต้องยาก เสร็จแล้วก็ได้แล้ว ชิมก่อนนะคะ นี่ค่ะ อืม แซ่บค่ะ แซ่บค่ะ มาจ้า มาจ้า <laughs> อร่อยมาก ขอตัวก่อนนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวแซ่บไปจัดการกับตำกระท้อนของตัวเองให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ที่ติดตามเข้ามารับชมให้กำลังใจช่องแซ่บอีสานคนเซราะกราวนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอให้ท่านผู้ชมมีแต่ความสุขนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ สำหรับคลิปนี้แซ่บขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ